ดูคลิปนะครับ การที่คนเสื้อแดง จัดงานรำลึกคนเสื้อแดง ปีนี้แล้วก็เห็นคนเสื้อแดงนะครับ ปฏิเสธ คนที่พรรคเพื่อไทยนะครับส่งมาร่วมงาน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่า มันเกินความคาดหมาย แต่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เกินความคาดหมายของคนทั่วไป ใครจะคิดว่า คนเสื้อแดงจะปฏิเสธคนของพรรคเพื่อไทย นี่เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมาย แล้วก็เกินการวิเคราะห์ของคนที่ เคยติดตามทางการเมืองของประเทศไทยมาก่อนหน้านั้นแล้ว ครั้งแรกไม่มีใครวิเคราะห์ถูกครับ นั่นคือการที่พรรคก้าวไกล ได้รับคะแนนเสียงการเลือกตั้ง มาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ไม่เคยมีใครคิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ก็เป็นไปแล้วเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองนั่นก็คือครั้งเนี้ย ที่คนของพรรคเพื่อไทยโดนปฏิเสธจากคนเสื้อแดง ผมก็เชื่อว่า กูรูต่างๆก็ไม่เคยคิดนะครับว่า คนของพรรคเพื่อไทยจะโดนปฏิเสธจากคนเสื้อแดง แต่มันก็คือบางคนก็บอกว่าคนเสื้อแดงเนี่ยหลังจากมีการพลิกขั้วสลายขั้วไปจากการเลือกตั้งคนเสื้อแดงก็เปลี่ยนไปแล้วครั้งนี้มันก็พิสูจน์ได้เห็นจริงๆแต่มันก็เกินความคาดหมายเพราะว่า ท่านผู้มีบารมีนะครับทักษิณเพิ่งจะกลับมา ท่านก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะ กลับมากู้สถานการณ์ให้กับ พรรคเพื่อไทย โดยการที่จะส่งคนมาพูดเจรจาเริ่มต้นแล้วก็จะให้คนเสื้อแดงกลับไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทย แต่เหตุการณ์วันนี้นะครับวันที่ได้เห็นคลิปเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับ แต่ก็คอยดูนะครับเหตุการณ์ที่3ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้คือกรณีนะครับที่มีการพิจารณาที่จะยุบพรรคก้าวไกล ผมก็เชื่อว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าใครจะคิดหรือวิเคราะห์กันอย่างไร สำหรับผมแล้วผมมองว่า มันวิเคราะห์ไม่ได้ เพราะว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยมันเกินความคาดหมายของคนที่จะวิเคราะห์ทางการเมือง ผิดไปหมดเพราะฉะนั้นการยุบพรรคก้าวไกล ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็คิดว่ามันคาดการณ์ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่จะพิจารณา เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือกูรูต่างๆที่จะวิเคราะห์นะครับว่า การเมืองไทยนะครับหลังการที่จะพิจารณายุบพรรคก้าวไกลจะเป็นอย่างไร ผมเองคิดไม่ออก และผมก็เชื่อมั่นว่าประเทศไทยมันเปลี่ยนไปแล้ว ประชาชนเปลี่ยนไปแล้ว ประชาชนเนี่ยนำการเมือง ประชาชนนำนักการเมือง ประชาชนคนไทยเขาติดตามทางการเมือง ผมเชื่อว่า ไม่มีอีกแล้วนะครับที่ใครจะมาสั่งประชาชนได้ แล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าประชาชนเท่านั้นนะครับที่จะกำหนดทิศทางของประเทศนี้ รอติดตามสถานการณ์กันดูต่อไปนะครับ